สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวกิจกรรมยานโบรอสครับ มันเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ จะมีก็ต่อเมื่อมีกิลด์ใดกิลด์หนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ตีบอสเกริวหรือก็คือบอสปลาหมึกตายลงครับ สมมุติเราตีตายในวันนี้นะครับ กิจกรรมนี้ก็จะมาในวันพรุ่งนี้ครับ ในส่วนของการทำกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือคนในเซิร์ฟเวอร์จะต้องช่วยกันทำลายยานโบลอสครับ หลังจากทำลายครบ 100% แล้วจะได้สุ่มการ์ดส้ม 1 ชิ้น และในวันถัดไปจะมีบอสโบลอสมาที่ท้าสู้กิลด์ครับ ซึ่งการจะทำลายยานเนี่ยต้องใช้กระสุนครับ แล้วกระสุนหาจากไหนกดที่รูปบวกเลยครับ ในจุดแรกนะครับก็คือการตีโจรตรงบอสกิลด์ครับ ถ้าเราตีโดยไม่กดเพชรเพิ่มนะครับ ก็จะตีได้วันละ 3 ครั้งครับ จุดต่อไปนะครับก็คือการตีบอสกิลครับ ในจุดนี้เราก็สามารถตีฟรีได้วันละ 3 ครั้งเหมือนกันครับ โดยอัตราการ drop กระสุนของการตีโจรและบอสกิลนะครับ จะอยู่ที่ 3-5 นัดครับ และจุดสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการซื้อครับ ถ้าใช้เพชรซื้อนะครับ 125 เพชรครับ จะได้กระสุน 5 นัด ซื้อได้วันละ 7 ครั้งครับ ถ้าใช้แบงค์ซื้อนะครับ 25 แบงค์จะได้กระสุน 10 นัดครับ ซื้อได้ทั้งหมด 80 ครั้งครับ อันนี้ค่อนข้างแพงเลยครับ นอกจากนี้นะครับ หลังจากเรายิงยานไปเรื่อยๆ จนถึงเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดแล้วเนี่ย เราจะได้ตีบอสเมลสกาดโกลิบาสและบอสปลาหมึกตามลำดับครับโดยจะตีฟรีได้วันละ 2 ครั้งครับ ในเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยตีตัวหนึ่งประมาณ 2-3 วันครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็สุ่ม drop กระสุนครั้งละ 3-5 นัดเหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากที่เราตีบอสตายนะครับ ก็จะได้ของรางวัลเป็นการ์ดดาวกับอะไรเนี่ยแหละครับ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ต่อไปไปดูในส่วนของการแลกของรางวัลกันบ้างครับ โดยการใช้กระสุน1นัดเนี่ยจะได้เศษยา1ชิ้นครับ ถ้าเราเล่นแบบไม่กดเพชรเลยนะครับ จะ drop กระสุนวันละ6ครั้งครับ จากโจร3ครั้ง จากบอส3ครั้ง อัตรา drop ครั้งละ 3-5 นัด ทั้งหมด 15 วันครับ เราจะได้เศษยานอยู่ที่ 270 ชิ้นถึง 450 ชิ้นครับ บวกกับที่ได้จากบอสทั้ง 3 ตัวอีกนิดหน่อยครับ อันนี้ถ้าเรายิงยานครบ 100% ก่อน 15 วันนะครับ ก็ยังสามารถเล่นต่อไปได้อีกจนครบ 15 วันครับ มันจะ drop กระสุนตามปกติเลยครับ แล้วเราควรแลกอะไรดีถึงจะคุ้มที่สุดครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้กดเพชรเลยนะครับ เราจะแลกแค่การ์ดดาวกับโค้กครับ แต่ถ้าเรากดเพชรบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็จะแลกการ์ดดาวกับฐานที่ใช้เศษยาน 350 ชิ้นครับ และในวันนี้นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ผมก็ทำลายยานจนครบ 100% แล้ว ไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะได้การ์ดส้มเป็นออฟอะไร ได้เป็นโจมตีครับ แต่อยากได้เลือดมากกว่านะ อันนี้ท่านผู้ชมได้ออฟอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ